สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ คุณมีพลังอะไรที่ทำให้คนอื่นรู้สึกหวั่นไหว ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขอเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เย้ <laughs> ได้ 4 ตัวสักทีเนาะ C P Y ตัวสุดท้าย L นะคะ ตัวอักษรนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ ขอดูพลังงานทั่วไปของคุณนิดนึงก่อนเนาะ พลังงานของคุณตอนนี้ <gasps> Seven of Pentacles <laughs> เห็น Pentacle ไม่ได้ช่วงนี้ตาลุกวาวนะคะ เป็นเงินเป็นทองไปหมด ตามด้วย Four of Wands เอาสิ หืม อื้อหือ ร้องอือสองรอบเลยนะคะ อิจฉานะคะ มีความอิดขึ้นมาเลยนะคะ อุ้ย The Hierophant เอาแล้ว อุ้ย ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดูแลปกป้องคุ้มภัยนะ ขออนุญาตนะคะ ว้าว พลังงานของคุณตอนนี้เรารู้สึกมันให้บรรยากาศแบบ spiritual มากๆเลย คือแบบเหมือนมีการค้นหาอะไรบางอย่างทางจิตวิญญาณอยู่อะ หรือว่าคุณอยู่ในโหมดที่แบบบางคนกำลังจะตื่นรู้อะไรบางอย่างไหม หรือว่าศึกษากลับไปค้นใจกลับไปคุย คือเหมือนได้รับคำแนะนำอะไรที่ดีมากจากใครคนหนึ่งอะค่ะ เป็นใครก็ได้เนาะที่เขาแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ คือบางทีพูดถึงครูบาอาจารย์นะ <laughs> ทำไปเล่นไปนะ บางที TikTok ก็เป็นครูบาอาจารย์ได้ เห็นไหมเราถึงได้มาเจอกันใช่ไหมคะ โอ้ไม่ใช่สิอันนี้ช่องแดง เอาสับสนละ เอานะใดๆก็ตามโซเชียลมีเดียอะไรทำนองนี้เนาะทำให้คนได้รับรู้ได้ entertain อะไรประมาณนี้ มันก็มีช่องทางสื่อสารนะคะ อย่างที่เราพยายามจะสื่อเนาะ เหมือนกับว่าคุณกำลังเชื่อมต่อกับช่องทางอะไรบางอย่างอยู่ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ เหมือนระดับเลเวลหรือว่าบางอย่างในตัวคุณน่ะกำลังถูกปลุกให้ตื่น ที่หลับไหลมานานก็ถูกปลุกให้ตื่นเนาะ เป็นการปลุกที่อ่อนโยนมากเลยอะ ดูมีความแบบละมุนดู เทพของคุณหรือว่าผู้ดูแลคุณนะคะบรรพบุรุษครูบาอาจารย์ใครก็ตามแต่เนาะ ดูแบบอ่อนโยนมากพลังงานเอ็นดูมากเลยนะคะ ที่เขาเอ็นดูเนี่ยเรารู้สึกว่าเขาชื่นชมนะที่คุณไม่ทิ้งเรื่องนี้อะค่ะใช้ชีวิตก็ใช้ชีวิตทางโลกอะไรของคุณไปแต่คุณ ไม่ทอดทิ้งเรื่องหลักการอะไรบางอย่างเนาะ มันมองดูมันน่าชื่นชมที่แบบเห็นคนคนหนึ่งเติบโตแล้วก็ เหมือนแบบ คุณอาจจะมีเมล็ดพันธุ์ความดีอะไรบางอย่างในตัวค่ะแล้วก็คุณก็ค่อยๆดูแลมันอะทำให้มันเติบโต ไม่ว่าจะเจอ กับอะไรใดๆนะ จะไม่พูดก็ไม่ได้จะบอกว่า ช่วงนี้ความรักกำลังงดงามนะคะถ้าใครไม่ได้มองเรื่องแฟนก็อาจจะเป็น partnership ทางงานก็ได้นะคะเป็นความรักในครอบครัวก็ได้ แต่ถ้าเป็นความรัก ทั่วๆไปตอนนี้ความรักงดงามมากเลยอะ มากเพราะว่าเรารู้สึกเวลามีเทพมาประกบอะแสดงว่า มันเป็นความรักที่ดีงาม ทำไมพูดว่าความลับ อาจจะยังบอกใครไม่ได้หรือเปล่าอยู่ในช่วงที่ศึกษาดูใจอะไรอย่างนี้ไหม แต่จะยังไงก็ตามอะมันไม่ได้เป็นอะไรที่ผิดศีลธรรมอะเหมือนถ้าความรักครั้งนี้ถ้าจะเข้ามานะ ต้องเป็นอะไรที่ดีต่อใจแล้วก็เอื้อต่อจิตวิญญาณคุณมากๆอะ เทพมายืนประกบเลยนะคะมาคุมให้เลยนะรอบนี้ มาคอยดูเลยหรือว่า เขาอาจจะเข้ามาแล้วส่งเสริมทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นมากๆก็ได้นะคะเป็นคนที่ให้คำแนะนำที่ดีอาจจะแบบมีความเป็นผู้ใหญ่เยอะมีความเป็นผู้รู้ มีประสบการณ์นะ เราบอกเลยว่าสายตาที่เขามองมาปิ๊งแรกแวบแรกถ้าเขาจะประทับใจนะคะคือเห็นคุณทำงานอาจจะเจอกันในชุดทำงานนะคะนัดออกไปแล้วแบบคุณบอกโอ้โหขอโทษนะแบบ ว่างได้แค่นี้ แวบมากินข้าวได้แป๊บนึงได้แค่นี้จริงๆอะไรอย่างนี้ถ้าอยากมาก็มาอะไรประมาณเนี้ย มันดูเหมือนมีเรื่องเงินเงินทองทองเกี่ยวข้องอยู่นะคุณอาจจะแบบกำลัง สร้างเนื้อสร้างตัวอะไรอย่างนี้ไหมแล้วก็เป็นจังหวะที่ได้มาเจอกันแต่ความประทับใจอ่ะเขาเหมือนเขาชอบคนเก่งอ่ะชอบคนดูแลตัวเองได้คนคือแบบไม่ต้องแบบดูแลได้จนไม่ต้องการใครนะ คือก็ดูแลตัวเองได้ประมาณหนึ่งอ่ะแต่เหมือนชอบคนทำงานเอางี้ดีกว่างานอะไรก็ได้ใดๆเลยนะไม่เกี่ยงนะคะจะอย่าคิดว่าเว้ยเอ้ย งานเราไม่ได้สูงส่งอะไรไม่จริงนะคะสำหรับ คนที่เข้ามาคนนี้ งานทุกอย่างมีคุณค่าเหมือนกันหมดเขารู้สึกดีใจมากกว่าที่แบบ คุณไม่ ไม่ทอดทิ้งความสามารถตัวเองอ่ะเขาชอบคนที่เห็นความสามารถของตัวเอง แบบดูบุกตะลุยได้อะไรประมาณนี้ ดูเข้มแข็ง ดูสู้ชีวิต <laughs> ประมาณนี้นะคะ ชอบโซนทรงประมาณนี้ ชอบทรงคนเก่งคนทำงาน โอเค มาเดี๋ยวเรามาคุยในเรื่องของ random กันบ้างเนาะ <sighs> Energy ฟุ้งฟิงมุ้งมิ้งมากเลยอ่ะ อีกนิดนึงจะกลายเป็นคลิปแห่งความรักไปแล้ว <laughs> มาสิ พลังที่ทำให้หวั่นไหวนะคะ เป็นไปตามคาด X of Swords Oh my god Queen of Cups <laughs> ไม่หลงรักก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนาะ หวั่นไหวไม่ใช่หวั่นไหวธรรมดานะ ถ้าแบบเข้ามาใกล้มากนี่หลงรักหัวปักหัวปั๊มเลยนะ พูดไปว่าไป The World เธอดึงมีแรงดึงดูดมหาศาลมาก ปิดจ็อบ Oh my god The Empress ตัวแม่นะคะ อันนี้คือตัวแม่เลย ตัวแม่ขึ้นมาทั้งหมดเลยนะคะ ตัวแม่ตัวมัมนะคะ ที่สุดของที่สุดแล้ว ว้าว <laughs> ถึงขนาดจะต้องร้องว้าวเลยนะคะ ว้าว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  ที่ทำให้หวั่นไหวเนี่ย ความ อันนี้มันเป็น energy เหมือนแบบของติดตัวคุณมาทั้งนั้นเลยเนาะ เรื่องแรกคือ ไหวพริบและสติปัญญาความฉลาดของคุณ เวลาฉลาดอย่าไปคิดเป็นเรื่องแบบเรื่องเรียนต้องเรียนเก่งอะไรอย่างนี้อย่างเดียวนะ คือบางทีอะค่ะ การที่คนเราฉลาดใช้ชีวิตอะอาจจะแค่หมายความว่า พอล้มแล้วลุกเป็นอะ ล้มแล้วไม่ยอมแพ้อะคือแค่นี้ใช้ได้แล้วนะ <laughs> อย่าแบบคิดไปไกลๆโหต้องจบด็อกเตอร์ไหมอะไรขนาดนั้นไม่เกี่ยวเนาะ ปริญญาไม่เกี่ยวนะคะ แต่ปริญญาใจเนี่ยใช่อยู่นะ และคิดว่าคุณน่าจะมีสิ่งนี้แบบ เต็มเหนียวเลย คุณมีทักษะ บางอย่างที่เชื่อมกับความฉลาดไหวพริบสติปัญญาเป็นคนที่ ชอบเรียนรู้นะคะ แล้วคำพูดของคุณนะมีผลกับคนมาก <laughs> อยากจะลากเสียงยาวๆ มากนะคะ มากกว่าที่คุณรู้มากกว่าที่คุณคิด ไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำเสียง จังหวะการใช้เสียง วิธีการเลือกใช้คำพูด การสื่อสารของคุณนะมีประสิทธิภาพประสิทธิผลแบบทรงพลังสุดๆอ่ะ คุณสามารถเสกสรรทุกสิ่งอย่างได้ด้วยคำพูดของคุณเลยอ่ะ พูดให้คนยอมก็ได้นะ พูดให้คนเกลียดก็ได้ พูดให้คนหมั่นไส้ก็ได้ เหมือนแบบ เหมือนมีวาจาศักดิ์สิทธิ์นะคะ พูดอะไรเนี่ยต้องระวังนิดนึง ระวังผล แต่เราคิดว่า คุณใช้ จริตข้อนี้ของตัวเองอะได้ดีมาก ได้ดีมาก ลากเสียงยาวๆอีกรอบหนึ่ง พอตามด้วยประกบด้วยทั้ง Queen ทั้ง The Empress นะคะ แล้วก็ The World เนาะ มาแบบว่าคือครองโลกอะ <laughs> ครองโลกด้วยคำพูดของคุณนะคะ ด้วยวิธีการฉลาดในการแบบรู้จัก ใช้การสื่อสารน่ะ ใช้การสื่อสารเป็น ใช้การสื่อสารเก่ง แต่เราคิดว่ามันต้องประกบด้วยใจ ไม่ใช่ต้องคิดว่าละไพ่กับพี่ไพ่ก็ขึ้นอยู่แล้วเนาะ Queen of Cups เนี่ย มันประกบด้วยใจ หัวใจที่โห และมี The Empress อีกเนี่ย ไม่รู้จะเอาคำพูดไหนมาเทียบเคียงกับหัวใจของคุณได้เลย คือคุณเป็นแบบ คนที่เหมือนพูดออกมาเป็นภาษาดอกไม้อะเวลาคุณพูดคำพูดของคนจะไม่ทิ่มแทงหัวใจใครนะ ดีไม่ดีจะไปปลูกดอกไม้บนหัวใจของคนอื่นเขาอีกอะโดยเฉพาะคนที่แห้งแล้ง คนที่เจ็บช้ำน้ำใจมา คนที่มีปัญหาชีวิตอะค่ะ เขาจะได้พึ่งบุญบารมีเรื่องนี้กับคุณเยอะมาก <laughs> มากหลายมากเลยนะ ใครนับได้เลยว่าคลิปนี้จะต้องพูดคำว่ามากเยอะมาก <laughs> คำพูด วิธีการพูดของคุณนะเชื่อมจิตเชื่อมใจคนอื่นทำให้เขารู้สึกดีทำให้เขามีกำลังใจ ทำให้เขา อยากไปใช้ชีวิตอะ ยิ่งถ้าเป็นคนรักนะ โอ้โห แม่คุณเจ้า คือจะเป็นทีม support กันได้แบบ สมมงสมบุญบารมีเหลือเกินนะคะ ทุกคนต้องชอบคนลักษณะแบบนี้ คนที่พูดกับเราดีๆ ให้กำลังใจเรา รู้ว่า ควรจะคุยกับเรายังไง คุยตอนไหนกาลเทศะก็ได้ หัวจิตหัวใจที่ดีอะคือมันสัมผัสได้นะ มันสัมผัสได้เลยว่า ไอ้ที่มันออกมาจากปากคุณเนี่ย มันต้องไม่ใช่แบบ ประดิษฐ์ประดอยมา มันต้องมีฐานมาจากหัวใจที่ดีจริงๆอะค่ะ มันสัมผัสได้นะ คนเราอะมันจะสตรอเบอรี่หรือจริงใจอะมันไม่ได้อ่านยากขนาดนั้นเนาะ ยิ่งสมัยนี้มีโซเชียลนะ มีนักจับพิรุธเพียบนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะจับไม่ได้ เรารู้สึกว่า ทั้ง คำพูดสายตาแววตา มันสัมผัสได้ถึงตัวตนของคุณจริงๆนะ ถึงความน่ารักของคุณนะ แล้วเวลามีใครมาน่ารักกับเราอะทำไมเราจะไม่หวั่นไหวล่ะ ใช่ไหม แน่นอนจะต้องหวั่นไหวเป็นธรรมดา เราคิดว่าสิ่งที่คุณพยายามหยิบยื่นให้กับ คนอื่นๆนะมันจริงๆมันก็เรียบง่ายไม่ได้มีอะไรมากเนาะ ก็คือการที่คนคนนึงปรารถนาดีกับอีกคนนึงอะ แต่ด้วยความที่บางทีอาจจะแบบ สมัยนี้มันมิจจี้มันเยอะ <laughs> มันมีแบบ อะไรอะมันดูยากอะมันดูซับซ้อนเกินไปมันดูเหนื่อยเกินไปอะแต่คุณเป็นอะไรที่แบบตรงกันข้าม กับสิ่งที่ ใครบางคนได้เจอมิจจี้เจอคนไม่จริงใจ เจอความเสแสร้งอะไรทำนองเนี้ยมันเหมือนโลกก็เบื่อแล้วอะอยากเจอของจริงอยากเจออะไรที่เรียบง่ายก็คือคุณนี่แหละ มันเป็นความเรียบง่ายเป็นความงดงามทางธรรมชาติที่คุณก็แค่รักและหวังดีกับคนอื่นแล้วก็ทำสิ่งดีๆให้กับคนอื่นมันง่ายๆแค่นั้นนะคะไม่ได้มีอะไรซับซ้อน คุณอยากให้คุณก็ให้อะ คุณเป็นคนดีก็คือเป็นคนดีอะไม่ได้มีเงื่อนไขอะไร มากมายขนาดนั้นเวลาคุณดีกับใครคุณก็ไม่ได้เคยคิดอยากได้อะไรตอบแทนนะ ให้แล้วให้เลยให้มากให้ไม่อั้นให้แบบ <laughs> แม่บุญทุ่มด้วยนะ รักใครเนี่ยก็รักหมดจิตหมดใจให้หมดเทให้หมดนะคะ ให้แบบไม่หักไม่เหลือไม่เผื่อใจทั้งสิ้นคือเจ๊งเป็นเจ๊งอะเวลารักใครอะเจ๊งก็เจ๊งเจ๊งเหมือนสะใจด้วยนะแบบ ให้หมดแล้วนะคะเวลาเดินออกมาก็ไม่ติดค้างอะไรใดๆ แน่นอนจริงๆต้องยกให้เลยนะ ความจิตใจงดงามของคุณนี่ต้องคนนี้เลยแล้วเป็นคนที่ไม่ติดใจอะไรใครนะ ใครทำไม่ดีก็เสียใจอยู่สัก 2-3 วันอะไรอย่างนี้ยิ่งถ้าเขามาดีคืนนะบางทีลืม <laughs> เหมือนกันต้องคอยย้ำไว้ว่าบางคนต้องระวังเพราะบางคนมาเอาเปรียบแต่บางคนก็ให้อภัยได้นะคะบางคนก็ เหนื่อยนิดนึงอาจจะแบบมีครั้งที่2มีครั้งที่3แล้วเขาจะดีขึ้นแต่บางคนคือไม่ใช่ <laughs> เป็นแบบนี้ไปตลอดอันนี้ต้องมาคัดกรองกันอีกทีนึงแต่ไม่ต้องกังวลใจไปเพราะว่า มีคนดูแลคุณอยู่แล้วนะคะมีครูบาอาจารย์คอยปกป้อง คนที่ไม่ดีถ้าหลุดเข้ามาเดี๋ยวจะกระเด็นออกไปเองหรือว่าจะหลุดวงโคจรกันออกไปเองด้วยบุญ ศีลไม่เสมอกันเหมือนความดีปกป้องตัวคุณอะผลักถีบสิ่งที่ไม่ดีไม่ใช่ ออกไปแบบรวดเร็วมากคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้มากโดยเฉพาะคู่ partner ที่ดีอาจจะต้องใช้ระยะเวลานะ ระหว่างคุณกับเขาที่กว่าจะมาเจอกันนะคะอาจจะมีระยะทางกั้นกลางแต่ไม่มีอะไรที่จะกั้นใจหรือกั้นการมาพบเจอคุณได้คือคู่คุณมันเหมือนคู่ลิขิตเนาะแหวะกลับไปเรื่องความรักอีกแหละ คู่คุณมันเหมือนคู่ลิขิตอะยังไงก็จะต้องมาเจอกัน เจอกันด้วยโชคชะตา รักษาไว้ด้วยใจ ทั้งใจเขาใจคุณ คุณเป็นคนที่รักษาน้ำจิตน้ำใจคนอื่นได้ดีเนาะ เป็นคนมีน้ำใจ รู้จักรักษา หัวจิตหัวใจของคนอื่น เป็นคนถนอมถนอม คนที่อยู่รอบข้าง พลังงานคุณแบบ อ่อนหวานมากเลย อ่อนหวานชวนเคลิบเคลิ้มชวนหลงไหลนะคะ นี่ ถ้าโสดขึ้นมานี่โหหัวกระไดไม่แห้งเลยนะ จะต้องมีคนแบบ เข้ามาต่อคิวเต็มไปหมดนะคะ คัดได้เลยนะ เป็นคนที่ เลือกได้ เลือกสิ่งดีๆในชีวิตตัวเองได้ อยากได้แบบไหนเลือกได้เลย ด้วย ผลบุญความดีทั้งหมดที่คุณทำมาค่ะ ในท้ายที่สุดคุณจะดึงสิ่งที่ดีงามและแมทช์กับพลังงานและ energy ของคุณอย่างไม่ต้องสงสัยใดๆทั้งสิ้น นะคะ ก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตของคุณต่อไปได้เลยนะ คุณเนี่ยแค่เดินผ่านยิ้มหวานๆนะ คนก็หวั่นไหวแล้วนะ เสน่ห์เหลือหลายจริงๆนะคะ แต่ก็ น่าจะมาจากความดีในใจนะเนาะ คุณทำงานตรงนี้มายาวนานนะคะ ดูแลบำรุงหัวจิตหัวใจไม่ให้ไป หลงผิดคิดปองร้ายทำร้ายคนอื่น ผลดีมันก็จะสะท้อนกลับมาหาตัวของคุณเอง ไม่ช้าก็เร็วนะคะ ประมาณนี้นะ แล้วนี่ก็คือคำตอบของ random นี้ค่ะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบาย